สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก เป็นพระราชโอรสองค์ที่ 69 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระองค์ที่ 7 ในสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า ประสูติในพระบรมมหาราชวัง เมื่อวันศุกร์ขึ้น3 ค่ำเดือนยี่ปีเถาะ ตรงกับวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2434 ในเบื้องต้นทรงเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนราชกุมารในพระบรมมหาราชวัง พร้อมๆกับพระเชษฐาและพระอนุชารุ่นราวคราวเดียวกัน ต่อมาเสด็จประทับที่พระราชวังดุสิต ในช่วงนี้ทรงสนพระทัยในวิชาภาษาอังกฤษมากขึ้น และในเวลาเดียวกันก็ได้ทรงเข้าเป็นนักเรียนพิเศษในโรงเรียนนายร้อยทหารบก จบจนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2446 พระชนมายุได้ 12 พรรษา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกอบพระราชพิธีโสกันและพระราชทานพระสุพรรณบัตรเฉลิมพระนามเป็น สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหิดลอดุลเดชนเรศวรมหาราชาธิบดินทร์จุฬาลงกรณ์นินทรวรางกูลสมบูรณ์เบญจพรสิริสวัสดิ์ขัตติยวโรพโตสุชาติคุณสังกาศเกียรติประกิตลักษณะวิจิตรพิสิทธบุรุษชนุตมรัตนพัฒนศักดิ์อัครวรราชกุมารกรมขุนสงขลานครินทร์ หลังจากพิธีโสกันได้1 ปีทรงบรรพชาเป็นสามเณรณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อทรงบรรพชาแล้วได้เสด็จมาประทับณวัดบวรนิเวศวิหารและทรงลาสิกขาบทเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2447 ในเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2449 ทรงเข้าศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนแฮโรประเทศอังกฤษเป็นเวลาปีครึ่ง เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สองในปีพุทธศักราช 2450 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมราชชนกย้ายไปศึกษาวิชาการทหารบกที่โรงเรียนนายร้อยชั้นต้นเมืองปอสดัมประเทศเยอรมนีเป็นเวลา2 ปี เมื่อทรงเรียนจบหลักสูตรแล้วเสด็จเข้าโรงเรียนนายร้อยชั้นสูงที่โกลสลิสเตอร์เฟลเดในปีพุทธศักราช 2454 สมเด็จพระบรมราชชนกทรงเปลี่ยนไปศึกษาวิชาการทหารเรือตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงได้รับพระราชทานยศเป็นนายเรือตรีแห่งราชนาวีไทยจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และทรงได้รับยศนายเรือตรีเช่นกันจากพระเจ้าไกเซอร์วิลเฮมที่สอง ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2454 ทรงเข้าเป็นนักเรียนนายเรือตรีที่มีอายุน้อยที่สุดแห่งจักรพรรดินาวีเยอรมัน เมื่อเสด็จกลับถึงยังประเทศไทยทรงเข้ารับราชการในกองทัพเรือประจำการอยู่ในกองบังคับการและกรมวิชาการตามลำดับเป็นเวลาปีเศษ ในพุทธศักราช 2459 จึงได้เสด็จไปทรงศึกษาวิชาเตรียมแพทย์ที่โรงเรียนแพทย์ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดสหรัฐอเมริกาเป็นเวลา1 ปี แล้วทรงศึกษาวิชาแพทย์ต่อที่ Harvard Medical School เมืองบอสตันอีก2 ปี ทรงสำเร็จปรีคลินิกในพุทธศักราช 2462 จากนั้นทรงเลือกลงทะเบียนเรียนวิชาสาธารณสุขที่ School for Health Officer ซึ่งเป็นสถาบันร่วมระหว่างมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและสถาบัน MIT ในพุทธศักราช 2463 เสด็จกลับประเทศไทยเพื่อทรงร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และระหว่างที่ทรงเสด็จกลับประเทศไทยในครั้งนี้ได้ทรงอภิเษกสมรสกับนางสาวสังวาลย์ ตลพัฒน์หรือสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีณวังสระประทุมเมื่อวันที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2463 เป็นเวลาที่สมเด็จพระบรมราชชนกทรงตั้งพระทัยที่จะช่วยเหลือปรับปรุงกิจการแพทย์และพยาบาลโดยพระองค์ได้พระราชทานทุนแก่นักเรียนแพทย์2 ทุนและทูลขอให้สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าพระราชชนนีพระราชทานทุนแก่นักศึกษาพยาบาล ซึ่งสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงได้รับการคัดเลือกให้ได้รับทุนไปศึกษาต่อด้านการพยาบาลที่สหรัฐอเมริกาด้วย สมเด็จพระบรมราชชนกทรงปฏิบัติหน้าที่แพทย์ประจำบ้านได้เพียง3 สัปดาห์ก็ต้องเสด็จกลับกรุงเทพเพื่อทรงร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระศพ สมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุขเจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์กรมพระยาภานุพันธ์วงศ์วรเดช ก่อนเสด็จกลับเชียงใหม่พระองค์มีพระอาการประชวรทรงพระประชวรอยู่นาน4 เดือนจึงสิ้นพระชนม์ด้วยโรคฝีปิดในตับหรือตับอักเสบเมื่อวันที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2472 ณ วังสระปทุม รวมพระชนมายุ 37 ปี 8 เดือน 23 วัน ท่ามกลางความเศร้าโศกของประชาชนชาวไทยทั้งมวล ตลอดระยะเวลาที่สมเด็จพระบรมราชชนกได้ทรงทุ่มเทพระวรกายและพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ด้วยการส่งแพทย์และพยาบาลไปศึกษาต่อต่างประเทศ การสร้างอาคารเรียนและหอผู้ป่วยเพื่อบรรเทาทุกข์ของราษฎรที่ป่วยไข้ รวมทั้งทรงเป็นองค์ผู้แทนรัฐบาลไทยในการเจรจากับมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ให้มาช่วยเหลือปรับปรุงการแพทย์ของไทยเป็นการวางรากฐานให้การแพทย์ของไทยเจริญรุ่งเรืองทัดเทียมอารยประเทศจวบถึงปัจจุบัน จนพระองค์ได้รับการถวายพระสมัญญานามว่าพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันและสาธารณสุขของไทย